ความต้องการบริโภคน้ำตาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มากเกินปริมาณผลิตน้ำตาล สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง น้ำตาลโลกอาจขาดแคลน เชื่อว่าปริมาณน้ำตาลของโลกที่จะบริโภคในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดยี่สิบ ล้านตัน ลดลงประมาณ หกแสน ตันจากคาดการณ์ก่อนหน้านี้ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการบริโภคน้ำตาลของจีน ที่ดูจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นกับมีการชะลอตัว และคาดว่าปริมาณน้ำตาลที่ผลิตได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่สิบ ล้านตันนะคะ ลดลงจากการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ถึง สาม ล้านตันค่ะ จึงเชื่อได้ว่าโลกจะเกิดสภาวะน้ำตาลน้อยกว่าความต้องการบริโภคถึงประมาณ แปดแสน ตันค่ะ ซึ่งเมื่อมองภาพของปริมาณน้ำตาลที่ผลิตได้ในแต่ละภูมิภาคแล้ว คาดว่าบราซิลผลิตน้ำตาลได้ สามสิบสี่ ล้านตัน ลดลงร้อยละ สิบเอ็ด จากปีก่อนหน้า อินเดียผลิตน้ำตาลได้ ยี่สิบเก้า ล้านตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้า จากปีก่อนหน้านะคะ ไทยผลิตน้ำตาลได้ สิบ ล้านตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบเจ็ด จากปีก่อนหน้า สหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ร่วมกับอังกฤษ ผลิตน้ำตาลได้ สิบเจ็ด ล้านตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบ จากปีก่อนหน้านี้ค่ะ ในส่วนของอินเดียนะคะ คาดว่าจะผลิตน้ำตาลได้ ยี่สิบเก้า ล้านตัน ลดลงจากการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านตันค่ะ โดยอ้อยส่วนหนึ่งของอินเดียถูกเปลี่ยนไปผลิตเอทานอล เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายของรัฐบาล สองพันยี่สิบห้า อี ยี่สิบ โก ก็ขอขอบคุณข่าวสารจากนานาสาระอ้อยและน้ำตาลนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ